สวัสดีครับ เอาล่ะ จะได้ไป EK สักทีหนึ่งหลังจากติดอยู่ที่ซอลแมนเกือบชั่วโมงนะครับ เพราะว่า ไม่ได้เจอกันนาน ซึ่ง EK ก็อยู่ข้างหน้าผมตรงนี้ ซึ่งเดี๋ยวมาดูกันนะว่าปีนี้ EK หลายๆคนคงรู้จักกันดีแหละบ้านเรานะครับ มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะ ลองมาดูกันนะครับ นี่เลยสำหรับ EK Booth น่าจะเป็นปีแรกที่แบบว่าออกบูธเป็นเรื่องเป็นราวแบบนี้นะครับ แล้วเนี่ยยังมีน็อกตัวอีก เดี๋ยวต้องแวะไปหานะครับจำไม่ได้แล้ววันนี้ว่าน็อกตัวอยู่ที่ไหน แต่รู้ว่าอยู่แถวนี้แหละ ลองดูซ้ายมือขวามือก็คึกคักอันนี้ SK Hynix นะครับ นี่มุงกันเพียบเลยนะครับ อ่ะดูในจุดที่ไม่มีฝรั่งมุงไม่มีจีนมุงก่อน แล้วกันด้านซ้ายมือก็มีผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ จะเป็นแบบหลักๆก็จะเป็นเรื่องของชุดน้ำเปิดแหละ ก็มีชุดน้ำปิดอยู่ด้วยนะครับ ก็จะเป็นแบบพวกปูน cover แล้วก็อันนี้ก็เป็น ถังพักน้ำบวกปั๊มนะครับ ที่ยึดปั๊ม ด้านบนก็เป็นหม้อน้ำเป็นพวกน้ำยาหม้อน้ำต่างๆนะครับ แล้วก็มีพัดลม นี่ตัวบล็อกน้ำหลากหลายสีเห็นไหม ลายไม้กำลังมานะครับ ส่วนตัวผมมองว่าเข็นไม่ขึ้นนะ ไม่รู้ดิเดานะ ลายไม้ไม่น่าจะเข็นขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก fitting ต่างๆนะหรือว่า barb แล้วแต่จะเรียกกันนะครับ อันนี้จะเป็น accessory เกี่ยวกับอุปกรณ์เสริมสำหรับงานประกอบอนุเช็ค leak เช็คเรื่องของการรั่วนะครับ นี่เขากำลังดูนี่ เขากำลัง present บางอย่างไม่ได้ฟัง นะก็เป็นแบบโล่งๆอ๋อมี fitting แบบใหม่ที่แบบว่าบิด fitting ที่แบบว่าองศาไม่ได้แล้วมันปรับมุมได้นะครับถ้าดูดีๆปั๊บ ก็มีประกอบมาโชว์แบบนี้แหละ EK นะครับ ก็มาดูเครื่องสวยๆด้วยส่วนหนึ่งแล้วกัน อันนี้ก็จะเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปดูนะครับ อันนี้จะเป็น fitting แบบตรง เวลาที่ตั้งมุมต่างๆตำแหน่ง มันก็จะต้องเท่ากันตลอดแนว เสร็จแล้วเขาออกแบบ fitting ที่มันหมุนได้นะครับ อันนี้ เดี๋ยวหมุนได้ยังไงเดี๋ยวอธิบายอีกทีหนึ่งอันนี้ก็จะแบบว่าเล่นวิธีการดัดท่อชุดน้ำเปิดนะครับ นี่ ทาง EK ก็เอาของมาโชว์ บล็อกน้ำตัวนี้สวยนะครับ นี่เลย แล้วก็สายยางแบบ เนี่ยเป็นสายยางแบบอารมณ์เหมือนกับ machine สวยนะเนี่ย ถูกใจถูกใจนะครับ นี่ถ้าเกิดว่ามีเวอร์ชั่นที่เป็นแบบสแตนเลสจะกลายเป็นแบบว่าอารมณ์เครื่องยนต์ได้เลยนะเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นสายถักผ้า แล้วตรงนี้ที่เขามุงกันเยอะๆ ไม่รู้อะไรทำไมมามุงกันเพียบเลย ทีแรกไม่เห็นมีคนเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ cover เป็นตัวบล็อกที่แบบว่าเป็น hub นะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มแล้วก็เป็น hub ถ้าเกิดถ้าดูจากที่นี่ ก็คือ ปั๊มน้ำและอยู่ทีเดียวออกไม่ต้องแบบว่าไหลผ่านนู่นผ่านนี่ออกมาพร้อมๆกันก็แล้วแต่จะใช้ฝั่ง PC คอเกมก็ได้นะครับหรือจะเป็นแบบงาน Workstation อะไรต่างๆก็ตามแต่ ปึ๊บแล้วก็มาฝั่งนี้ ดูเหมือนจะเข้าไม่ถึงกัน นี่เนี่ยท่อแบบใหม่นะครับที่จะให้ดู มาในลักษณะของ ปลั๊กเสียบ เป็นปลั๊กเสียบเฉยๆเหมือนกับ Quick Release แล้วมันยึดยังอ๋อเปล่าดิก็คือเป็นท่อแทนท่อนะครับเสียบเข้าไปใน fitting อันนี้ก็จะมีเรื่องของการเข้าหัว มันจะต้องมีกระบวนการนะครับก็ว่าจะเข้าหัวจะความยาวเท่าไหร่ก็ต้องออกแบบมา อันนี้ก็เหมือนกับเป็น AIO สกรูนะครับสกรูอันนี้ก็เป็นหัวกะโหลกแล้วก็นั่นคืออะไรเคส กล่องสี่เหลี่ยมอาจจะเป็นชุดน้ำ external แน่นอนนะครับหรืออาจจะเป็น chiller ดูทรงนะมีความเป็นไปได้บริเวณนี้ก็จะเป็นแบบบล็อกที่มามีปั๊มในตัวเป็นถังพักน้ำใช่นะครับเป็นถังพักน้ำแล้วก็ผิว ผนังด้านหนึ่งเป็นโลหะก็ช่วยถ่ายเทความร้อนได้ ไม่เพียงแค่ว่าเป็นหน้าที่ของปั๊มแล้วก็ถังพักน้ำเพียงอย่างเดียวหัวนี่เป็นแบบ quick release นะครับนั่นก็จะเป็นในส่วนของ water block อันนู้นน่าจะเป็น chiller แน่นอน โอเคดูเหมือนจะเข้าไม่ถึงแล้วก็ วุ่นวายกันพอสมควรเดี๋ยวค่อยแวะกลับมาอีกทีดีกว่านะครับงั้นไปหาอะไรดูใกล้ๆละแวกนี้ที่เดินผ่านอยู่ 2-3 รอบแล้วนะครับอ่ะดูไหนๆก็ไหนๆแล้วขวามือก็จะเป็นเคสนะครับแบรนด์อะไรเนี่ย AO นี่ก็
对啊，我们就是一起工作。
ถือว่าสวยงามนะครับอ่ะแบรนด์ที่หลายๆคนไม่รู้จักบางทีใครที่กำลังสนใจจะทำธุรกิจแนวนี้นะครับมางานComputexคุณก็อาจจะมีผลิตภัณฑ์กลับไปจำหน่ายได้ นี่ตามยุคสมัยเทรนด์ยุคนี้เห็นไหมลายไม้ก็กำลังกลับมานะครับอันนี้ก็เป็นออกแนวบางทีเผลอๆเขาก็เป็นบริษัทเป็นโรงงาน OEM ที่รับผลิตให้แบรนด์ใหญ่ๆต่างๆนะครับแล้วก็บางทีเอามาโชว์เอง เดี๋ยวผมออกจากโซนนี้ก่อนดีกว่าอันนี้ก็อะไรนะ e-win มีหลายคนอยากเห็นอะไร InWin นะครับอันนี้ e-win อโน วิอะไรนะ Wismax นะครับก็เป็นเคสเป็นอะไรเช่นเดียวกัน นี่ ฝั่งนี้ยี่ห้ออะไร PC Cooler อ๋อยี่ห้อนี้เคยได้ยินนะครับสำหรับบางท่านนะก็อยู่ในตลาด PC มานานเหมือนกันนะครับก็เป็นแบรนด์จากจีน นี่ตัวเคสต่างๆนะครับ ของ Wismax เปิดไป เดินเล่นเรื่อยๆให้ดูกัน สำหรับนี่ก็มีทุกอย่าง gaming gear มีชุดน้ำนะครับมี power supply มีเคสเอลซ่าแวะมาแล้วโซแซกไปแล้วโอเค เราจะเจอกันกับอะไรอีกไหนแล้วเมื่อกี้ KLEVV ไป KLEVV ดีกว่านะครับตรงนี้ใช้เวลานิดนึง เรากำลังจะลุยไปที่ KLEVV วันนี้คน ไม่หนาแน่นเหมือนเมื่อวานนะครับเดินสบายกว่า สวัสดีครับ เปิ๊บนี่นะครับ ไหน KLEVV อยู่ข้างหน้าขวามือหรือว่าบริษัท Essential Core ใช่ไหม Essence Core ไม่ใช่ Essential Essence Core ถึงแล้ว KLEVV คนแน่นไหม น่าจะมาก่อนหน้านี้นะครับ KLEVV ก็หลักๆที่เราคุ้นเคยกันก็จะเป็นเรื่องของแรมนะครับบริเวณนี้ก็มี SSD มาโชว์มีอะไรนะแคมแรมหรือยัง นี่ Gen 5 แน่นอนถ้าหาก heatsink อลังการงานสร้างขนาดนี้นะครับ ใหญ่โตโอรานถ้าแบบนี้นี่ชัวร์จะต้องเป็น Gen 5 แล้วก็มีแรมพื้นฐานต่างๆนะครับ ที่เราเห็น แล้วก็นี่อะไร อ๋อ Creative Evolution นะครับก็เป็นเคส mod ให้ดูอารมณ์แบบเรียกว่าคลาสสิก steampunk ดีไซน์ย้อนยุคมีเกจความร้อนมีเกจอะไรดูเหมือนว่าจะเป็นแค่ mock-up เฉยๆทำงานไม่ได้อ่ะเดี๋ยวไปดู นะครับอันนี้มีแรม ต่างๆก็น่าจะเคยเห็นกันมาบ้างแล้วที่ผมเพิ่งรีวิวไปก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ มีเบื้องหลังงามๆนี่ ไปแล้ว เข้าไม่ถึงคนเยอะ คนเยอะมากนะครับอ๋อ ก็เอาเคส mod มาโชว์นี่ก็เอาอารมณ์เรโทรอันนี้อารมณ์แบบกระจัดกระจายดูเหมือนว่าไม่มีอะไรแต่เอาจริงๆแล้วก็ไอเดียดีนะที่แบบเห็นไหมมีหม้อน้ำแขวนอยู่1 2 3นะครับ1ตอน3ตัวแล้วก็มีเป็นแบบ อะไรนะถังพักน้ำที่เป็นฮับการ์ดจอแยกออกมาก็ดูเท่ดีเวลาวางอยู่บนโต๊ะแต่สำหรับผมเครื่องนี้นี่ว่าเจ๋งนะครับดูแบบโบราณโบราณเจ๋งมากอันนี้คืองานละเอียดเลย แล้วมีอะไรอีกบ้าง คนเยอะมากนะครับน่าจะเป็นในส่วนของ meeting โอเค แวะมา ไปดีกว่าคนเยอะเกินนะครับ มีอะไรอีกแถวๆนี้ Predator New Age New Age นี่ก็เป็นในส่วนของ meeting อยู่แล้วล่ะ ครับ EK Solman A-Data เดินไปนู่นนี่หว่าวน Cry X ครับ ดูเอาเป็นว่าดูบรรยากาศรอบๆช่วงบ่ายของวันที่2คนก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยลงไปชั้น1ไม่รู้จะเยอะแบบนี้หรือเปล่านะครับ เดินซ้ายมือ Acer Shuttle Intel ปีนี้ Intel มีบูธด้วยนะ อันนี้ก็เป็นของแปลกๆเอาคลิปนี้ถือซะว่าเดินดูอะไรแปลกๆในงาน Computex แล้วกันนะครับมันไม่ได้มีแค่ในส่วนของคอมพิวเตอร์อย่างเดียวมันเป็นแบบว่ามี solution มีอะไรเกี่ยวกับองค์กรด้วย อ่ะดูของสวยๆงามๆนิดนึงเขากำลังทำอะไรเตรียมขนมกันอยู่ อันนี้บูธอะไรอ่ะบูธอิมิกอนะครับ น่าจะเกี่ยวกับองค์กร วิวสวยๆงามๆชมแบบนี้ไป Keysight ฮะ โว้ปีนี้ Keysight มาออกบูธด้วยนะครับบางคนอาจจะไม่รู้จักว่าคืออะไรนี่เป็นธุรกิจเครื่องมือวัด ระดับโลกยี่ห้อนี้นะครับ scope หรือสเปกตรัมหรืออะไรต่างๆเจ๋ง นี่เลยอ่ะ ลองไปดูกันสักนิดนึงเขาเอาอะไรมาโชว์บ้างนะครับสำหรับ Keysight นี่ก็แน่นอนเห็นไหมเกี่ยวกับ scope เกี่ยวกับ อะไรต่างๆอันนี้คืออะไรอ่ะ Computex Keysight อลังการ เครื่องสเปกตรัม นี่เครื่องมือวัดนะครับ ที่แบบว่าวัดได้ทุกอย่าง เนี่ยเอา DAC มาให้เขาวัดแล้วก็แบบรีวิวกันตรงนี้ได้เลยนะเนี่ยเขาขนเครื่องมือแพงๆมาแล้วนะครับเดี๋ยวบอกว่าเนี่ยเอา scope 30,000 ไปวัดอะไรกับ DAC ราคาเป็นแสนไม่เกี่ยวเลยนะครับ Shuttle หลายคนคงจะไม่รู้จักแล้วมั้งเมื่อก่อนก็เคยทำตลาดในบ้านเราอยู่นะครับ ไปไหนดีแม็กสัน เดินด้านนี้นี่ว่า นี่ลองดู ว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ แวบๆนอกตัวอยู่ไหนแล้วเนี่ย นอกตัว มันจะอยู่ตามขอบๆต้องเดินหา ดีกว่าเดี๋ยวเอาเป็นว่า ตัดตรงนี้ก่อนนะครับยาวไป บรรยากาศรอบๆโดยข้างเมื่อกี้แวะไป EK ก็ เหมือนกับว่าไม่มีอะไรว้าวสักเท่าไหร่แล้วคนเยอะเกินไป จากนั้น ก็เดินมาไปไหนต่อแล้วลืมแล้วเอาเป็นว่าแค่นี้แหละนะครับอาจจะแบบไม่ถูกใจนักอาจจะแบบไม่ว้าวนักสำหรับคลิปนี้แต่ก็ได้เห็นบรรยากาศนะครับได้เห็นอะไรแปลกๆไปบ้างแล้วกันสำหรับเคสจากจีนอะไรประมาณนั้นก็เดี๋ยวผมเดินหานอกตัวก็เจอกันแล้วกันนะขอบคุณที่รับชมอย่างนี้แหละครับบายครับ